ความเจ็บป่วย ความยากจน ความไม่รู้ สาเหตุของการขาดโอกาสในการดำรงชีวิตที่ดีของมนุษย์ จุดเริ่มต้นโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่มีต่อมวลชนผู้ยากไร้ ช่วยเขาเพื่อให้เขายืนได้ด้วยขาตนเอง พระปณิธานของสมเด็จย่ายังคงดำรงอยู่และเดินหน้าต่อไปยังไม่หยุดยั้ง ปฏิบัติการเพื่อคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่หายไปให้กลับคืนมา ปฏิบัติการเพื่อให้พวกเขามีทางเลือก ทางเลือกในการดำรงชีวิตอย่างยั่งยืน
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
หลังจากละหมาดเช้า นาซาโมฮัมหมัดจะออกจากบ้านพักไปยังทุ่งเลี้ยงสัตว์ที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านของเขา
محمدالله بایک برم خوشیم بایک کتاب.
งานของนาซาคือการออกไปตรวจสุขภาพแกะที่เขาดูแลอยู่
مانده نشد.
นาซาเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่โครงการธนาคารแกะ ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือในการพัฒนาปศุสัตว์ในเขตชนบท ระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐอิสลามอัฟกานิสถาน
دیگه هم هست گوسفند.
ดินแดนแถบนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหม เส้นทางการค้าที่เชื่อมทวีปเอเชียและยุโรปเข้าด้วยกัน ที่นี่จึงมีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติเดินทางผ่านไปมาและตั้งถิ่นฐาน อัฟกานิสถานเคยรุ่งเรืองจากการค้าขาย แต่กลับเสื่อมโทรมจากสงครามภายในประเทศ การสู้รบยังขยายแนวจนกลายเป็นสงครามระหว่างชาติมหาอำนาจ เข้ามาใช้ประเทศแห่งนี้เป็นเวทีในการต่อสู้ บนแผ่นดินที่แห้งแล้งและสิ้นหวัง ผู้คนต้องทนทุกข์อยู่กับความยากลำบาก จากผลพวงของสงครามมานานนับสิบปี โอกาสที่ชาวอัฟกันจะก้าวพ้นจากสงครามไปสู่การสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ จึงเป็นเพียงความหวังที่ริบหรี่ พื้นที่กว่า หกแสน ตารางกิโลเมตรในประเทศอัฟกานิสถาน ส่วนใหญ่เป็นทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทราย เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะแกะสายพันธุ์คารากุล เป็นที่นิยมเลี้ยงกันมาก แกะคืออาหารหลักของชาวอัฟกัน และขนของมันก็ถูกแปรรูปเป็นสินค้าส่งออก แต่สงครามที่เกิดมานานกว่า สามสิบ ปี ทำให้วิถีชีวิตของชาวอัฟกันเปลี่ยนไป แกะถูกเลี้ยงตามยถากรรม จำนวนแกะค่อยๆลดลงในทุกๆปี ปัญหาการสูญเสียแกะในอัฟกานิสถาน เป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของชาวอัฟกัน เมื่อขาดรายได้ ชาวอัฟกันจำนวนไม่น้อยจึงหันไปรับจ้างปลูกฝิ่น และยาเสพติดจากที่นี่ก็ถูกส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลก หลายประเทศพยายามเข้าไปช่วยเหลือ แต่ก็ยังไม่มีรูปแบบและวิธีการที่ชัดเจน
All right, that's fine, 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 fine. Yes, no problem. Huh? Yeah, five thirty is even fine. Anytime.
หลายปีก่อนตัวแทนรัฐบาลอัฟกานิสถานได้มีโอกาสต้อนรับอาคันตุกะกลุ่มหนึ่ง พวกเขาเป็นคนไทยนำโดยหม่อมราชวงศ์ดิศนัดดาดิศกุล เลขาธิการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ การเยือนอัฟกานิสถานเกิดขึ้นภายหลังมูลนิธิได้รับการติดต่อจากรัฐบาลประเทศเบลเยียม ให้เข้าไปศึกษาถึงรูปแบบและวิธีการช่วยเหลือ เพื่อให้ชาวอัฟกันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
We are very good.
มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงซึ่งประสบความสำเร็จจากโครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ทรงงานในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ผ่านประสบการณ์แก้ไขปัญหาความยากจนของชาวไทยภูเขา จนเกิดเป็นความยั่งยืน ทำให้ได้รับความสนใจจากต่างประเทศ นี่จึงเป็นอีกโครงการหนึ่งที่มูลนิธิจะได้นำเอาหลักการพัฒนาตามแนวพระราชดำริมาเผยแพร่ให้โลกได้รับรู้
การที่มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงไปทำที่อัฟกานิสถานเนี่ยทุกคนก็ไม่อยากให้ทำเพราะอันตรายใช่ไหมฮะ แต่ในการไปทำที่นั่นเนี่ยมัน exposure เนี่ยคือหมายถึงว่าคนทั้งโลกเนี่ย ให้ความสำคัญที่อัฟกานิสถานอย่างมากเพราะถ้าเราสูญเสียอัฟกานิสถานไปเนี่ยถามว่าทั้งโลกเนี่ยจะมีปัญหามากมายก่ายกองแค่ไหน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาเข้าไปที่นั่นได้เนี่ยหนึ่งเนี่ยเอาซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ในแง่นี้ก็หมายถึงว่าในการทำงานของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในแก้ไขเรื่องนี้สำเร็จที่ดอยตุงและสามารถเอาไปปรับใช้ได้ที่ อัฟกานิสถานเนี่ย
ความสำเร็จของโครงการพัฒนาดอยตุง เกิดจากปรัชญาเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงจึงได้น้อมนำปรัชญาดังกล่าวไปประยุกต์ใช้ในดินแดนแห่งนี้
เราต้องเรียนรู้ก่อนว่าเขาเนี่ยเป็นยังไง นะ เราก็ต้องเอาพวกอัฟกานเนี่ยมาดูโครงการไดตุงซะก่อน เมื่อมาดูเสร็จสรรพหมดแล้วเนี่ยเขาเห็นอะไรต่ออะไรแล้วเนี่ย เขาก็บอกสองวันแรกนี้เขาบอกว่าไม่มีทางทำได้เพราะน้ำฝนเขาไม่มีอย่างนี้ ต้นไม้ก็ไม่เขียวอย่างนี้ ผมก็เลยบอกว่าดูซิว่าที่เราปลูกบนดอยตุงเนี่ยเป็นแมคคาเดเมีย กับเป็นกาแฟเนี่ยเขาเห็นเป็นยังไง ในของเขาเนี่ยที่ดีมากคือองุ่น สามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยส่งองุ่นเนี่ยไปขายให้กับ แคลิฟอร์เนียอเมริกาอย่างงี้คิดดูสิ ใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นกาแฟเขาเป็นองุ่นเนี่ยทำไมเรามองไม่องุ่นนั่นเพราะมององุ่นนั้นมันเป็นไวน์ ใช่ไหมหรือเป็น grapes ที่ทำแห้งแล้วเอาไปขาย
เป้าหมายหลักของการเยือนอัฟกานิสถานในครั้งนี้ อยู่ที่การเข้าไปพัฒนาด้านปศุสัตว์ในเขตชนบท
Boom, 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 and jack up the, uh, the water up there two hundred meters. Yes. Okay. So um, I will order this machine.
ด้วยการหาวิธีการลดการตายของแกะ และเพิ่มจำนวนให้มากขึ้น ขณะเดียวกันก็หาวิธีการเพิ่มมูลค่า
No, they like these people, they เขาลบมา สามสิบ ปีเนี่ยนะฮะดังนั้นฝูงแกะมันหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคดังนั้นเนี่ยนี่เงินทั้งนั้นหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไงที่จะให้ของพวกนี้เนี่ยกลับคืนมาได้ เราไปดูเสร็จสรรพหมดแล้วเนี่ยเราโอ้นี่ง่ายนี่ นะ ข้อหนึ่งเนี่ยการเลี้ยงนี่ไม่มีหมอไม่มีสัตวบาล นะมันก็ตายกันง่ายๆมันไม่รู้โรคไม่รู้อะไรเนี่ยอยู่ตามมีตามเกิดเลย เราก็เลยช่วยเขา เอาคนพวกนี้มา train แต่ที่การการทำงี้เราต้องคุยกับเขาก่อนพอดีผู้ว่าบัลค์นี่นะฮะที่อยู่มาซาชารีฟเนี่ยที่ทางเหนือเนี่ยเขามาพูดกับผมว่าเนี่ยเขาอยากให้ ทำเรื่องแกะ ดังนั้นเนี่ย เอ โฟร์ Sheep Bank นี่ สี่ เอ เนี่ยมาจากไหนก็มาจากผู้ว่า อัฟกาน เป็นคนอยากให้ทำเรื่องแกะนะเสร็จแล้วก็อัฟกานที่สองนี่ก็คือ ตัว รัฐมนตรีกับกระทรวง นะฟื้นฟูทางด้านพัฒนาของเขาเนี่ยนะต้องการ นะครับดังนั้นรัฐบาลกลางต้องการ ผู้ว่านี่คือรัฐบาลท้องถิ่น นะเสร็จแล้วก็ทำโดยอัฟกาน นะ ทำโดยอัฟกานนี่ก็คือคนชาวบ้าน ใช่ไหมเพื่อคนอัฟกานเองครอบครัวเขาเองดังนั้นผมถึงได้ ตั้งมันเป็น เอ โฟร์ Sheep Bank อันนี้ขึ้นมา
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ ธนาคารไทยพาณิชย์ ไปด้วยกัน ไปได้ไกล มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์
ณรงค์ อภิชัย ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการพิเศษภาคสนาม ศูนย์การเรียนรู้และเผยแพร่การพัฒนาทางเลือกในการดำรงชีวิตที่ยั่งยืน มูลนิธิแม่ฟ้าหลวง เดินทางมาอัฟกานิสถาน เพื่อสานต่อโครงการธนาคารแกะ หรือ เอ โฟร์ Sheep Bank เขากำลังค้นหาอะไรบางอย่างบนพื้นที่กันดารแห่งหนึ่งในจังหวัดบาลค์ ณรงค์เดินทางมาพร้อมกับอามัดมาซูด ผู้จัดการธนาคารแกะ ซึ่งคุ้นเคยกับภูมิประเทศในแถบนี้เป็นอย่างดี สิ่งที่ณรงค์กำลังค้นหาคือข้อมูลภูมิสังคมในจังหวัดบาลค์ ทั้งทางด้านสภาพภูมิประเทศ แหล่งน้ำ สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม ตลอดจนค้นหาความต้องการที่แท้จริงของผู้คนในชุมชน นี่คือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้โครงการธนาคารแกะเกิดขึ้นอย่างยั่งยืน
คุณชายอดีตราชเลขาสมเด็จย่าเนี่ยแล้วให้หลักการบอกว่าสมเด็จย่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทำงานที่ไหนเนี่ยต้องเข้าใจภูมิสังคม เรามาครั้งนี้มาดูว่า เขาเขาทำ ในแง่ของปศุสัตว์เนี่ยซึ่งเขาอยากจะให้ และก็อยากเราคิดว่าปศุสัตว์เนี่ยในการเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะของเขาเนี่ยจะเป็นรายได้หลัก ของคนในพื้นที่เนี้ย เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามจะมา ดูหลักการก่อนว่าหลักๆแล้วเนี่ยในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ เขาทำอย่างไรไปฟังเขา ไปดูเขา ไปเรียนรู้จากเขา แล้วก็เริ่มต้น ด้วยกันกับคนในพื้นที่
ณรงค์ได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเจ้าของแกะที่อยู่ในเขตเดดาดี อับดุลคาเดอร์มีแกะอยู่เป็นจำนวนมาก และเขาก็เห็นด้วยกับโครงการนี้ เรื่องราวการเลี้ยงแกะซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนอัฟกันในอดีต จึงถูกถ่ายทอดให้กับเขา
Yes.
برف ها را می‌بینید همین دشت تیر می‌کنیم.
Hi. Yeah. Salam alaikum. Salam alaikum.
คนเลี้ยงแกะรู้จักปรับตัวให้เข้ากับภูมิประเทศที่แห้งแล้ง
گوسفند یگان هفتصد باشه.
ขณะเดียวกันพวกเขาก็ดูแลฝูงแกะด้วยการสร้างคอกดินเพื่อป้องกันความหนาวเย็นในยามค่ำคืน
ถ้าเราเข้ามาช่วยเหลืออย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้มาเอา ไม่ได้มาหลอกลวงเขา มีความตั้งใจตั้งมั่น การให้เกียรติรับฟังปัญหา และร่วมคิดร่วมทำอย่างจริงจัง เราต้องทำด้วย ถ้าต้องการให้ชาวบ้านเชื่อเนี่ย เราต้องแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยตั้งใจที่จะมาช่วยจริงๆ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ ธนาคารไทยพาณิชย์ ไปด้วยกัน ไปได้ไกล
ความจำเป็นเร่งด่วนที่ณรงค์จะต้องทำในขณะนี้ คือการสร้างทีมงานในรูปของอาสาสมัคร
Sheep around here walk to this river and back.
สิ่งที่ณรงค์ต้องการไม่ใช่เรื่องยาก เพราะคนเหล่านี้พร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องของพวกเขาให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เราก็ให้ผู้แทนเจ้าของแกะเนี่ยหาเด็กหนุ่มที่ต้องการที่จะช่วยเนี่ยเข้ามาเทรน แล้วก็ออกมาสมเด็จย่าท่านจัดตั้งพอสวนั่นเรื่องคนนะพอสวเนี่ยเป็นหน่วยที่จะต้องออกไปในพื้นที่ หมอทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นหมอฟันหมอสุขภาพก็ยินดีจะเข้ามาร่วม ที่นี่ก็เหมือนกันนะครับเท่าที่คุยกับสัตวแพทย์เนี่ยเขาก็ยินดีนะฮะแต่ทำยังไงที่จะต่อได้ ใช่ทางพอสวคือสมเด็จย่าท่านก็ออกไปตั้งเต็นท์บริการคนเนี่ย ในที่ต่างๆทุรกันดาร อันนี้เนี่ยเราก็มาสอน เด็กในพื้นที่ ให้ฉีดยาเป็นให้ดูแลสัตว์เป็นโดยเอาหมออัฟกานิสถานเนี่ย มาจอยกันมา train แต่ต้อง learning by doing นะ วิธีการของเราคือไม่ใช่นั่งในในห้อง หนึ่งเดือนสองเดือนเลคเชอร์ไม่เห็นอะไรเลยไม่ สอนซะดีๆวันหนึ่งออกมา ฉีดยาออกมาทดสอบออกมาทดลอง แล้วก็ ทำจริง ดูแลจริงในพื้นที่ บางทีแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็คัดเลือก shepherd ก็คือคนที่เลี้ยงแกะเนี่ยที่เก่งๆ ก็เอามาเป็น เป็น อาสาสมัครเรียกว่า mobile team คือทีมเคลื่อนที่เพื่อจะมาฉีดยาเพื่อจะมาดูแลรักษาแกะของพ่อแม่ของเขานั่นแหละ That was the first day, remember? Card out. And learning by doing.
พื้นที่อันกว้างใหญ่ แกะนับหมื่นตัว เมื่อเทียบกับอาสาสมัครหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่เพียง สิบสอง คน จะช่วยลดความสูญเสียของแกะได้หรือไม่ ติดตามภารกิจของพวกเขาในปฏิบัติการปิดทองหลังพระ ความหวังในอัฟกานิสถานตอนที่สอง สัปดาห์หน้า